ใหม่ดาวิกาเคลื่อนไหวหลังโดนทักทำไมไม่ได้เป็นตัวเด่น เรียกได้ว่าอลังการงานสร้างสุดๆเลยแหละค่ะสำหรับการเปิดตัวศูนย์การค้าแห่งใหม่ใจกลางย่านสุขุมวิทอย่าง เอ็มสเฟียร์ เพราะมีกองทัพนักแสดงทั้งไทยและต่างประเทศร่วมเดินพรมแดงบนสกายวอล์กเข้าสู่งานกันอย่างคับคั่ง แถมยังมีรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งปี สองพันยี่สิบสาม อย่างแอนโทเนียโพซิลมาร่วมงานด้วย โดยได้สวมสร้อยมรกตประดับเพชรมูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านบาทมาร่วมงาน แต่หลังจากที่มีภาพของแอนโทเนียและซุปตาสาวใหม่ดาวิกา ก็ทำให้มีการตั้งคำถามเลยว่าทำไมใหม่ไม่ได้ยืนเป็นตัวเด่น เอาเป็นว่าจะว่ายังไงบ้างนั้นไปอ่านกันเลยดีกว่าค่ะ ปกติดาวิกาจะเป็นดาวเด่นตามงานต่างๆนะ แฮชแท็กใหม่ดาวิกา ซึ่งใหม่ก็ได้เข้ามาตอบกลับเลยว่า ไม่เป็นไรเลยจ้า ยืนตรงไหนได้หมด ไม่ติดเลย โมเมนต์นี้ต้องให้น้องแอน คนที่ได้มงของคนไทย และใหม่ก็ดีใจมากได้เจอคนสวย ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาเสริมทัพเลยว่า ยืนตรงไหนก็ได้หมดแหละ และใหม่เองก็ได้มีโชว์เปิดตัวที่เป็นตัวเด่นไปแล้วด้วย เอาเป็นว่ายังไงก็อย่าโฟกัสแค่ตำแหน่งการยืนเลยเนอะ เพราะแต่ละคนก็ต่างโดดเด่นและเป็นดาวเด่นในงานด้วยกันทั้งนั้น